นี่พี่นั่น
ไหน
โอ้ยไงเด้ไอ้กวาง
ใช่
งานนั่น มันเป็นหมาป่าแบบไงเลย อีเด้มันเป็นขนปุยๆเฮ้ย
เออ
ดูสิ โอ้ลูกมัน
เฮ้ย
โอ้แบบขาวสีน้ำตาลก็มี
นี่ตัวผู้ตัวเดียว
<laughs> เออขาว
อ่อน
โอ้ตัวขาวแต่ตัวนั้น
อยากได้ตัวไหน
เออได้สีขาวแพนด้าก็มีดีกว่า <laughs> เออด่าคือแพนด้าเลยพาย พายเรือมา ก็ไกลอยู่ครับ ตอนนี้ใกล้จะถึงแล้วเดี๋ยวเปิดกล้องนะ <laughs> เคยดันไปอยู่ เป็นไงวะ โอ้โห ดีขึ้นนั่งครับ เออ ประหยัด กวางครับ ชมกันเลยครับ ตอนนี้ก็ถึงสะพานท่ากกแห่แล้วนะครับ น้ำทางฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเยอะมาก ถึงแล้วครับ ไปดูใต้พี่โอ โหดแต่ว่า
เดี๋ยวดิรถ เดี๋ยว
เออ พี่กวางครับสายโหด
สวงเรือสวงเรือ
<laughs> สายโหดครับสายโหด
นี่มึงเห็นมันว่ายน้ำไปนี่
บอก
เข้าตรง
โอ้ใครมาไหน โหดอีหลี ไปแล้วครับไปกับพี่กวางไปใช่ลูกพี่วะนี่มาอยู่ใช่ โอ้
ไป
โหดใช่ปะไป ไปบอกเฮา
อยู่ไหนอยู่หลัง ทางไหน
คอยอยู่หลังก็ได้แต่คอยจะคอยพ่อคอยจะให้เป็นยืนบ่ เดี๋ยวคอยให้เป็นยืนคอยอยู่หลังก็ได้คอยอยู่หลังก็ได้ คอยจะถ่าย มันลงได้อยู่เนาะได้แล้วเนาะ ถ่ายคอยนี่ จะไปเรื่องมาใช่พี่
ฮะ
ตั้นพี่หน่อยบ่ โอ้คือเท่แท้วะ
พายอย่างเงี้ย
แล้วเดี๋ยวค่อยซุกไปนะแป๊บนึง ภารกิจครับกำลังตามหาน้องไม้ กับพี่กวางสายโหดเราทริปนี้เราจะรอดได้ไหม หมากระถาอยู่พายเรือเขาก็ ไม่ได้จับไม่พายนานครับจากพี่กวางฝีพาย มันจะใช้อะไรกวาง เฮาคิดว่าเฮาสิออกจากป่านี่ได้อยู่บ่นี่
ว่าแต่เข้าป่าเด้เดี๋ยวนี้ ขี่สิพายไปเบิ่งพุ้นก่อนเด้นี่
โอ้ นี่บ่
แม่นบ่
ใกล้ถึงแล้วครับ แม่นอยู่พี่ ลงย่างได้อยู่
เกิด
ไปย่างใส่พี่ ใส่เกิบบ่
ลงไหน ออกไปข้างในดีกว่า
เอาเรือขึ้นโคกบ่ล่ะพี่ เอาขึ้นเลย เจ้านี่ พี่พายมากัน เอาขึ้นโคกเลย ได้ ได้ ยกกับพี่กวาง เออ มีพี่ฟังพร้อม ไปเลยพี่ นี่ เฮ้ย โอ้ มีฝั่งเสย นี่ครับ ฝั่งถนน โอ้ พุ้น เหมือนมันไปไส ตัวสีแดงๆ บ่ อุ้ย พี่กวาง กล้องเจ้าคือสีออกข้าง บ่แม่นหันมาอีกเทื่อหนึ่ง เรือเฮาไหลไปอยู่กลางน้ำ <laughs> ว่ายน้ำไปเอาเรือมาไว้ที่ห้องพี่ อยู่ไส บ่แม่นสิเอาเรือมาฝั่งนี่บ่ ไอ้กวาง มันไปอีกอยู่บ่ อันนี้ฮอยมันนั่น เออ ฮอยมันย่างไปนี่ เหมือนมันจะนำทางเฮาไปเลย มันน่าจะบ่เลิกบ่ เดี๋ยวเรือดีกว่า
ลงอยู่
เออ ลงละ เลิกๆ มันสิไป อันนี้ไปเลยก่อน สิเลิกๆ สิขึ้นบ่ได้ เดี๋ยวขึ้นนั่งกันเนาะ จั่งเอาไม้พายยันออกก่อน เป็นไงวะ โอ้โห พี่ขึ้นนั่งก่อน เออ พยายามไปจากฝั่ง โอ้ย ไปกันต่อ ถ่ายอย่างเดียวข่อย พายไปเจ้า <laughs> สบายเลยครับ พี่กวาง ฝีพาย
น่า ซอยกูก่อน มันสิค่ำ เดี๋ยวจะถ่าย
ไปกันซั่น มา ไปแล้วลูกพี่ มันน่าจะบ่ไกลดอก ต้องหาเอาขึ้นกกไม้ไว้บ่เฮา ขยะมันไหลนี่ ย่านกลับมา ย่านสุกเข้าป่าก็ได้ ย่านออกกลับมาแล้วเรือมันไหลถอยหลังนะพี่ เฮาสิเมือบ่ได้ เฮาสิได้นำไปเอาเรือ ไฟฉายบ่ เอาเรือเข้าป่ากัน จะออกบ่ได้ ทางใดวะ มันน่าจะไปทางแปนหรือเปล่าไอ้กวาง เอาทางนี้บ่
เฮ้ย ไม่ใช่
นี่ พี่ นั่น นั่น ไหน โอ้ ใหญ่แท้ไอ้กวาง
ใช่
งานนั่น โอ้ย มันเป็นหมาป่าแบบไงเลย อีเด้ มันเป็นขนปุย
ๆ เออ
เฮ้ย ดูดิ
เบิ่งดีๆ เบิ่งดี
โอ้ย นี่บ่ นี่ความมันนอนอยู่ มันพาลูกมัน มันข้างกัน แดง แดง แดง
แดงลูก
ตัวเมียอยู่
มันบ่แม่น
บ่แม่นตัวนี้แม่นบ่ที่เฮาเห็น
เดี๋ยวพายออกไปเบิ่งพุ่นดีกว่า ไป
ไป กลับ เดี๋ยวกลับก่อน โอ้ย เลิก ลืมข่าวเลิกไปเลย ลืมไปเลยว่ามันลึก ไป ไป
มึนเลย
โอ้ ออกได้บ่แล้ว คือยันเรือออกแป๊บนึง ไปทางไหนเลยกวาง ข่อยมันแล่นไปทางไหนเด้ ข่อยบ่เห็นมันเข้าป่านี่ ข่อยเห็นมันแล่นไปทาง โอ้โห ข่อยเห็นมันแล่นไปทางนั้นเด้กวาง
ไปเบิ่งบ่ล่ะ แต่กลัวไปกลับทางเก่านี่ดีกว่า
เอาได้ ระวังตกเด้อ
ไอ้
ข่อยดันไปอยู่ เออ โอ้ย ข่อยก็ป้า ป้า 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 หรือว่าสิย้ายมันลูกมันมาอยู่แถวนี้บ่ไอ้กวาง เก่งเลยว่ะ ท่านผู้เรือลูกพี่เฮา ที่เข้าป่า สวยๆ ลูกพี่
จำพ่อพรศักดิ์
ครับ นี่ นี่ ทุกคน นี่ นี่มาแล้วครับ นี่ นี่ มีอะไรหรือไม่ มีอะไรหรือไม่
ฝีพายอันดับหนึ่งของเราครับ สรุปภารกิจวันนี้ล้มเหลวครับ ไม่เจอครับผม พายเรือเล่นครับ
พี่ช่วยน้องหมาจับ
ครับพี่ ครับพี่
เพิ่งมาถึงครับ
อ๋อ พอดีพายเรือตามหาหมาอยู่ครับ ไม่เจอพี่ ครับ พอดีจะไปกู้ลูกหมาขึ้นมา แม่ เพิ่งย้ายออกมาได้แค่สี่แม่เอง เหลือสองสามแม่ตอนนี้กำลังตามหาอยู่
จัด
วันนี้พอเมื่อย มืดแล้ว ครับ
เย้ สุดยอดเลยครับ เป็นทริปที่สุดยอด บ่เจอน้องหมาเลย ยกได้บ่อีพ่อ อ๋อ มันหลุดมือข่อย ฮะ เดี๋ยวมันเลยตกเลย
ผ่านไปสิ
คือเว้ย ไอ้เหี้ยครับ โอ้ ภารกิจรอ นี่บ่ นี่บ่ นี่บ่
จอดดีๆ โอ้ หามเอ้ย
มันไหลไปนำน้ำ
เดี๋ยวเขายกซอย
เอ้ย ปานนั้นยังบ่เห็นอยู่เนาะ
สองคนใจ
อ้าว เหี้ย ใส่เบิด
อ๋อ เห็นตัวหนึ่งสีดำ
หนึ่งสอง สาม สี่ โอเค สี่โต สีเทาสอง
เออ ตัวน้อยๆ
เอา โอ้ สอง
กำลัง ดำสอง สั่งเลย เออ นั่นอีกตัวหนึ่ง โอ้ เออ
จับมันเข้ามา
คนในดำก็อยู่
จับมันเข้ามาข้างในนี่ ในกล่อง ไป ของไปให้ จับไว้ในกล่อง
ตัวหนึ่งมันคือไปอยู่
เกิดเป็นหมาจรแม่งต้องอาบยุงอาบหยัง
โอ้
มึงขึ้นเอา
โอ้ สีมันก็สี มันคือไปอยู่ไหนมัน
เอามันออกมา
เอา บืนใหญ่เลยเว้ย ออกมาลูกหลาออกมา โอ้ ผิดทาง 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 ผิดทางลูกหลา ผิดทาง
ได้ ได้อยู่บ่เดี๋ยวนี้
มันอันนั้น
ออกมาข้างกล่องนี่
โอ้ย
เอ้ย
ขนาดเข้าไป โอ้ มันสิตกป่องไอ้
เดี๋ยวกูจะเฮ็ดใหม่ เดี๋ยวมาบอกมันใหม่
เอามีผืน มีผืนมัน โอ้ย
เดี๋ยวลงคอกต่อไป
หลายไป เอาแม่มันเข้าไงซั่น
เออ บ้านเปล่า บ่แม่นเขานี่
โอ้
นี่คอกนะ
โอ้ ลูกมัน
โอ้ย
โอ้ แบบขาว สีน้ำตาลก็มี
มีตัวผู้ตัวเดียว ตัวนี้
เออ ขาว
คอกนี่
โอ้ ตัวนี้ขาวแต่ตัวนั้น
อยากได้ตัวไหน
เออ ได้สีขาว แพนด้าก็มีก่อน เออ ด่าคือแพนด้าเลยบ่ขาน เออ
หาหยังมากัน
แมวกิ้งกือ
ไป เข้าไปดูลูก
โอ้ มันคือหลายแท้
นี่ คอกนี่
นี่ก็อัน ถ้ามื้อใดฝนตกหนักสิบ่ท่วมมันบ่ไอ้กวาง บักอยู่ริมน้ำ ตัวนี้ตัวน้อยแฮง ยุงแบบหลาย ขนาดใบยูคามันน่าจะขิว
เออ เอาอย่างขิวๆ มา มันมาคาบลูกมันไปอยู่นี่ กกไม้นี่ ริมน้ำเลย แฮงนี่ กู อันนี้กูมาเฮ็ดให้เมื่อวานนี่
เออ
อยู่ข้างในแม่มัน
โอ้โห
ออกมา ออกมาลูก
เคยอยู่ในป่า
สามตัวนี่ สามแม่นี่ เป็นลูกของอีนี่
อ๋อ
เป็นลูกของอีนี่ อีนี่ว่าอยู่ในหลืบนี่ อีนี่เข้าใกล้บ่ได้เลย มันขู่ มันต้องล่อมันออกมาก่อน กูพ้อตั้งแต่มื้อมันขุดโพรงแรกๆ เลย นี่ละ ใต้กกนี่แหละนี่ เห็นบ่นี่
โอ้
ลงไปประมาณนี้ ประมาณนี้
โอ้
มันขุดฮูอยู่ ฉลาดอยู่ น้ำบ้านฮอด น้ำอยู่สัก 2 เมตร
โอ้ มันประสบการณ์ในการเลี้ยงลูก <laughs> ดูเลี้ยงลูกมาโดน ไปว่าซั่น
ไป เดี๋ยว
โอเค ว่ากัน
นำหน้า เอ้ย
โอเค โอเค
ตามดาก
โอเค โอเค
ค่อยไป
กำลังเดินทางกลับครับผม ตามด้วยพี่กวางอยู่ข้างหลังครับ อยู่ไหนล่ะ ไปที่ล่ะ นำหน้า นำหน้า